สำหรับเรื่องของสถานการณ์น้ำในบ้านเรานะครับซึ่งปรากฏว่าหลายพื้นที่นั้นนะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องอย่างที่บุรีรัมย์ก็พบครับว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้น้ำนั้นกัดเซาะสันอ่างลำตะโคงนะครับขาดเป็นระยะทางมากกว่า10 เมตรเลยครับ ภาพเหตุการณ์สันอ่างเก็บน้ำลำตะโคงที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ก็พังเสียหายนะครับทั้งยังกัดเซาะบริเวณสันอ่างขาดยาวกว่า10 เมตรทำให้น้ำในอ่างที่มีมากกว่า10 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งระดับน้ำกักเก็บก็ได้ไหลทะลักออกมาตรงบริเวณสันอ่างอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไหลเชี่ยวแรงจนไม่สามารถควบคุมได้ทางอำเภอจึงได้มีการประสานแจ้งเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยงอันตราย4หมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านปอแดงตลาดตะแบงและบ้านนนสำราญเพราะขณะนี้มวลน้ำนั้นได้ไหลทะลักออกจากอ่างไปแล้วมากกว่า5ล้านลูกบาศก์เมตรและก็ยังคงไหลต่อเนื่องไปอยู่นะครับ ล่าสุดถึงแม้ว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะมีการลงพื้นที่แล้วก็ใช้เครื่องจักรและกำลังคนเข้าดำเนินการซ่อมแซมบริเวณสันอ่างที่ขาดแต่ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถปิดกั้นจุดที่ขาดได้ซึ่งจากการสำรวจเบื้องต้นพบนะครับว่ามีนาข้าวถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างอีกด้วย ทางด้านของนายอุดมแสงโพดาสอบต.หมู่ 10ที่ตำบลหัวฝายก็บอกนะครับว่า
กักน้ำไว้เกินประมาณ
สาเหตุที่ทำให้อาคารระบายน้ำพังและสันอ่างขาดก็เนื่องมาจากว่าทางชลประทานนั้นกักเก็บน้ำเอาไว้มากจนเกินไปครับน้ำเกินความจุกว่า3ล้านลูกบาศก์เมตรอีกทั้งเคยมีรอยรั่วหรือว่ามีน้ำซึมออกมาจากสันอ่างบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้มีการซ่อมแซมแต่อย่างใดครับ
คือโทษท่านเนี่ยคือกักน้ำไว้เกินประมาณ คือช่วงกักน้ำมันบ่ทันฮอดช่วงกักน้ำเขากักไว้ตั้งแต่มีนาเท่าเดียวนี้ บัดนี้ดิน ของฝายเนี่ยมันอึดน้ำอยู่แล้วฝนก็ตกมาเรื่อยๆ มันก็เกิดผลกระทบกับต้นนี้แหละครับ ที่ฝายที่มันสอดมันขาดอยู่
ค่ะ อืม
ที่มันขาดกับพวกดูแลกับว่าตัวนี้มันสอดเขากับบ่แจ้งกรมชลนะ ก็คือปกติพวกรักษาเขาประทานนี่มองไหนน้ำมันสอดเขาต้องแจ้ง อันนี้คือ
อ๋อ มันเคยมีรอยรั่วก่อนหน้านี้
มันก็เป็นน้ำซึมน้ำไหลออกมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีกายนี่แล้วครับ
เหรอคะ
ที่ธรรมชาติมันซึม
อืม
ก็พอดีมันก็ กักน้ำไว้2 เที่ยว3 เที่ยวมันขึ้นมาแห้ง มันก็เริ่มสอดเริ่มทางสอดทางใต้
ค่ะ
มันก็ยังขาดครับ
อืมตอนนี้เริ่มมีผลกระทบยังคะ
ผลกระทบก็มันกระทบไป3 เที่ยวแล้วมันก็คือกระทบหมดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วชาวนา
อืม
ซื้อกล้ามาดำ2 เที่ยว3 เที่ยวก็ท่วมทีมครับ
อ๋อ
เนี่ยวางแผนกับท่านนายกว่าสิขุดลอกนี่แหละครับนี่ ในงบประมาณปี65-66นี่แหละ
จากที่บุรีรัมย์ไปดูสถานการณ์ที่จังหวัดลำปางนะคะล่าสุดเทศบาลนครลำปางยังคงติดตามเฝ้าระวังระดับน้ำวังอย่างใกล้ชิดหากเกิดกรณีล้นตลิ่งไหลท่วมย่านการค้าและเศรษฐกิจที่สำคัญรวมถึงบ้านเรือนของประชาชนด้วยหลังจากเขื่อนกิ่วลมจำเป็นต้องระบายน้ำเนื่องจากมีมวลน้ำไหลเข้าสู่เขื่อนเป็นจำนวนมากโดยพื้นที่เขตตัวเมืองลำปางค่ะมีจุดที่บ้านเรือนและถนนเลียบแม่น้ำวังอยู่ต่ำกว่าระดับปกติมากนะคะทำให้แม่น้ำวังล้นท่วมเต็มพื้นที่ถนนเลียบแม่น้ำวังบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบมา2วันแล้วนะคะล่าสุดทางคุณสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางยืนยันระดับน้ำวังที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลทำให้มีน้ำเอ่อล้นน้ำท่วมฉับพลันริมแม่น้ำวังและในหลายอำเภอค่ะตอนนี้สำหรับอำเภอเกาะคายังมีน้ำท่วมหลายจุดแต่ว่าเริ่มทยอยลดลงบ้างแล้วนะคะล่าสุดเขื่อนกิ่วลมปริมาณน้ำเกินกว่าระดับน้ำกักเก็บสูงสุดเป็นอย่างมากจำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำในขณะที่สถานการณ์ที่เขื่อนกิ่วคอหมาเริ่มสมดุลแล้วควบคุมได้ไม่สร้างความเสียหายกับพื้นที่ท้ายน้ำค่ะ
ไปกันที่ลุ่มเจ้าพระยานะครับสถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับตากันที่เขื่อนพระราม 6 อำเภอท่าเรือซึ่งขณะนี้ยังคงมีการปักธงเหลืองเอาไว้เหนือเขื่อนเพื่อเตือนให้ประชาชนที่อยู่บริเวณท้ายเขื่อนนั้นให้ระวังน้ำล้นตลิ่งเนื่องมาจากว่ามีฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มากขึ้นซึ่งทางเขื่อนป่าสักนั้นก็มีความจำเป็นต้องมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับโดยจะมีการควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนพระราม 6 ในอัตราไม่เกิน 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักตั้งแต่ท้ายเขื่อนพระราม 6 อำเภอท่าเรือไปจนถึงจุดบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตรครึ่งนะครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเร่งลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่เขื่อนพระราม 6 โดยได้มีการกำชับทุกหน่วยงานให้เตรียมรับมือเน้นย้ำการแจ้งเตือนประชาชนและให้ความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนะครับ ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีทางด้านของนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนายธีรยุทธ์จันดิษฐวงศ์นะครับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 2 สุพรรณบุรีท่านก็ลงพื้นที่ติดตามในเรื่องของการกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณคลองกระเสียวด้วนหมู่ที่ 5 ตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกเพื่อรับมือกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับพร้อมกับสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งดำเนินการกำจัดวัชพืชขึ้นจากคลองระบายน้ำรวมไปถึงคลองสาขาต่างๆอีกด้วย พร้อมกับระบุนะครับว่าในตอนนี้เป็นห่วงพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดยกตัวอย่างเช่นอำเภอบางปลาม้าอำเภอสองพี่น้องที่รับน้ำก่อนจะลงสู่แม่น้ำท่าจีนผ่านพื้นที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็ลงสู่ทะเลเพราะว่าน้ำเหนือกำลังจะมาเยอะมากๆครับทางกรมชลประทานจึงได้แจ้งว่าจะมีการเพิ่มปริมาณการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาซึ่งจะส่งผลต่อพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่าน้ำส่วนหนึ่งต้องผ่านมาทางประตูระบายน้ำพลเทพเข้าสู่แม่น้ำท่าจีนนะครับ
ขุดลอกไปแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าทางด้านนู้นนะครับ ต่อไปเนี่ยที่จะลงไปถึงแม่น้ำท่าจีนตอนนี้ จะไม่มีวัชพืชแล้วนะครับ จะคลองนี้จะสะอาดมากนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้นะน้ำมาเนี่ย จะทำให้น้ำสามารถไหลโฟลได้อย่างดีขึ้นนะครับ เมื่อเราทำให้ ทางน้ำเนี่ยมันไหลไปได้สะดวกขึ้นเนี่ย ผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทางด้านตอนเหนือเนี่ย ผมว่าจะน้อยลงกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าน้ำมันไหลแต่ที่เป็นห่วงก็คือทางตอนใต้ของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเรากำลังคุยกันครับกับทางชลประทานว่าเราจะต้องเร่งระบายน้ำให้ออกโดยเร็วที่สุดทาง คลองที่เขตของสองพี่น้องที่จะต้องไปลงท่าจีนและต่อไปทางเขตของจังหวัดนครปฐมครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ น้ำเหนือกำลังมาเยอะมาก และทางกรมชลประทานก็แจ้งว่าจะต้องเพิ่มปริมาณการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเป็น 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อเรา ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย เพราะน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องผ่านมาทางประตูประเทศ แล้วเข้าแม่น้ำท่าจีน อันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ยังไปยังพี่น้องประชาชนด้วยว่าที่อยู่ริมตลิ่งของแม่น้ำท่าจีนนะอาจจะต้อง ใกล้ชิดต้องหมั่นฟังคำเตือนจากทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็หมั่นฟังข่าวสารจาก สื่อต่างๆฮะว่าน้ำตอนนี้มันจะมา
กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าประเทศไทยตอนบนนั้นจะเริ่มมีฝนลดลงนะครับและยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้โดยภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกนั้นจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งรวมแล้วประมาณ45จังหวัดทั่วประเทศจึงออกมาขอเตือนประชาชนนะครับบอกว่าให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่อีกด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเย็นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดชมรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ